ก จอ ดอ ตอ ปอ อ่านเองสิคะ กอากา
กออากา
จอ
จออาจา
ดอ
ดออาดา
ตอ
ตออาตา
ปอ
ปออาปา กา ซา ดา ตา ปา ขา หา ขา สา
อันนั้นไปแจกเพื่อนลูก
ขา ทา
แจกคนละใบที่ทำงานเสร็จแล้วอะ
มา ทา ยา
ส่วน ขอบ ขั้น ถ่าย หุน ขุด เขย่า เขียน แห้ง
กระแสพระราชดำรัส กระหาย กริ่ง กริ้ว กรุงเทพมหานคร กรุงรัตนโกสินทร์ กลไก กลวง กลวิธี
กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิง กระดาด กระโดน กระต่ายตื่นตูม กระตุก กระทั้ง กระทาย
เกวียน เกษตรกรรม เกี้ยวพาราสี เขม้น เข้าสุนัต เค้ก เคร่งเครียด เคร่งขรึม เคราะห์ดี เคราะห์หามยามร้าย
การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว หมายถึงการอ่านถ้อยคำที่มีผู้เรียบเรียงหรือประพันธ์ไว้โดยเปล่งเสียง และวางจังหวะให้เป็นไปตามความนิยมและเหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน มีการใช้ลีลาของเสียงไปตามเจตนารมณ์ของผู้ประพันธ์ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์นั้นๆ ไปสู่ผู้ฟัง ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกคล้อยตามไปกับเรื่องราวหรือรสของบทประพันธ์ที่อ่าน
เพลงรถของเล่นเป็นเพลงที่เปรียบเทียบให้เห็นความต้องการของเด็กที่อยากได้รถของเล่น กับความต้องการของผู้ใหญ่ที่ต้องการความรัก โดยเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่กำลังมีความสุขกับการเล่นรถของเล่น
วรรณกรรม คืองานประพันธ์ทุกชนิดที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรอง เป็นงานเขียนทั่วไปโดยไม่พิจารณาประเมินค่าว่าเป็นหนังสือดี แต่งดีหรือไม่ หรือเขียนขึ้นเพื่อความมุ่งหมายใด วรรณกรรมมักใช้กับงานเขียนร่วมสมัย รวมถึงบทเพลง บทภาพยนตร์ บทละครโทรทัศน์